อย่าเพิ่งเข้าก่อน
สวัสดีครับ พบกับ KGM กันอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้เราก็มา
เอามา
อยู่ในเกม
เอามาเอามา
Roblox นะครับ แตก แล้วก็ไม่ต้องสงสัยหรอกนะครับ
เฮ้ยรถเป็นไรเลย
ว่าเราอยู่ตรง map นี้ทำไม
รถไม่เป็นไรเลยรถไม่เป็นไร
โอ้ยขับได้อีกเหรอเนี่ย อันนี้เรียกว่า map อะไรนะพี่แทนนะ map อะไรนะ
แอบชนแล้วเกียน
นะครับ map เกียร์รถครับ
ใช่
map เกียร์รถรถเกียร์ชนกัน
นี่ใครชื่อ GUST อ่ะ
เฮียตูม
เอ้ยน้องแทนใครชื่อ GUS
น่าจะเป็นซันนะ
GUS ตันใช่ป่ะ
ครับ ได้ครับ
นะครับแล้วเราตอนนี้เราก็พบกับคุณซันนะครับ รถคว่ำแล้ว
แขนขาดแล้ว
เอื้อ
แขนขาด
โอ้ชิ้นส่วนแม่งเลย
เฮ้ย เฮ้ยซันอยู่ไหนอะ
ผมแขนขาด
ซันขึ้น
นี้
นี่ซันไปขึ้นรถ
ซันหยุดก่อนมาดูตัวพี่กันดิ
ไม่ทันแล้ว
ผมตายแล้วน่ะ
แหว
ซันเอ้ยซันมานี่ซันมานี่นี่ตัวพี่อยู่นี่ใส่เสื้อแดงเนี่ย
เบ
แมป
ก
นะครับตรงนี้ก็อาจจะเสียงดังกันไปบ้างนะครับซึ่งแบบนี้เราก็จะชนกันแล้วเราก็จะมารีวิวการชนที่โหดมันฮานะครับ
อดาดมา
แล้วก็ความเกรียนที่เราสามารถเข้า PVP ได้เอ้ย VIP ใช่นะครับนี่ก็คือการชนกันรอบที่หนึ่งครับยอแป้ง ตูมโกโก้คัน กลายเป็นโกโก้คัน เฮ้ยเดี๋ยวเราไปชนไอ้นั่นดีกว่าชนซันนะทีมงานซันทีมงานใหม่เราใช่ไหมทุกคนคงจะจำได้ใช่ไหมครับ
เออ
ผมยังไม่
ซันมาชนกัน
โย
ฝันจะตายแน่
มาชนกันซัน อุ้ยซันหน้าหายแล้วชนซ้ำ โอ้ซันจะขับได้นะครับ แล้วก็จะขับตามเข้าไปแล้วก็ชนตูด
แก บื น
เอาเฮีย
ใครไม่ตาย
โอ้เฮ้ยบิ๊กฟุตบิ๊กฟุตมาบิ๊กฟุตมา เฮ้ยโอ้โหเฉียดโอ้ลูกก้อนลูกล้อมาโด เกิดเป็นก็คันแล้ว
แขนหลุดเลยอ่ะแขนหลุดเลยอ่ะ
ก็ใช่แขนหลุด
เป็นไงบ้างเมื่อกี้โดนชนก็ไปเต็มเหนียวเลยจุ่ม
โชคดีผมยังรอดกลับมาได้แต่แขนหักไปข้างหนึ่ง
แล้วคุณสันอะตายยัง
ซันยังไม่ตาย ซันกินไอ้นั่นอยู่อะไรก็ไม่รู้งำงำงำ
อ๋อกินจุดอยู่ อะไรไม่รู้
นะครับตอนนั้นเห็นว่าเป็น VIP ใช่ไหมครับนี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปให้ดูครับ
เฮ้ ยอย่าเข้าไปอย่าเข้าเข้าใจไหมฮะอย่าเข้าเข้าดีกว่า
แล้วครับแล้วก็เคียนเข้าได้เรื่องกระจกเพราะว่าคนสร้างแมปโง่ครับทำไม่สำเร็จทำกากทำผิด เราก็ต้องทำ skill ปกป้องตัวเองเอาไว้ครับเนื่องจากเดี๋ยวคุณแทนเขาจะเอาบิ๊กฟุตมาชนนะครับผม
คุณซันไปไหนแล้วอ่ะเบิ่นเบิ่น
ซันต้องเจอรถ VIP โดนรถ VIP เสียบ เฮ้ยพี่แทนดูรถคันนี้มีหนามด้วยโอ้โห เจาะยางเจาะยาง
เฮ้ยเย้ยลอดใต้เวอร์อ้าวใครมาใต้ท้องรถวะเนี่ยู
เฮ้ยท น
แอนโอ้ยเยอะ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  ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยจะแตกแล้วจะแตกแล้ว ป
เฮ้ยพอู
ด
ก่อนพี่แหลกพี่แหลก
มันไม่ได้แหลกหรอกมันติดโอ้ยก็คัดเอ้ย เอาไอ้รถแตกแล้ว
อ้าว อย่าอะไรแก
ช่วยด้วย
ตายแล้วค่ะเนี่ยค่ะ เลือกขาขาด
แย่คุณซันตายเลยเพราะขึ้นรถ VIP ไม่ได้ ใช่ไหม
ทำไมขึ้นรถไม่ได้อะ
อันนี้เฮียเฮียลูกล้อลูกล้อ
คุณ
เกือบตายแล้ว
เอ้ยน้ องเทนอย่าเล่นอย่างนี้ดิ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวผมใช้ teleport แทนแล้วกัน warp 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 เฮ้ยเฮ้ยซันอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นก่อนเดี๋ยวเราจะ warp ไปหาซัน เดินเดินทะลุเข้ามาเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะ bug เข้ามาเอง
ไปบอกเขาทำไมนะ
และ
แต่ยังไงซันก็ทำไม่ได้อะ มันระดับเซียน
แปะ
ไอ้คนผมเนี่ย
เฮ้ยมีควันแล้วโหรถเรามีควันแล้วแฮะ รถมันเทพครับ
ตายเฮ้ย บิ๊กฟุตบิ๊กฟุต
พี่แทนอยู่ไหนอะ ซื้อบาดี
ไปโฟดไปเลยเพื่อ
มาแล้วมาแล้ว
ไปเถอะบิ๊กฟุตมาเถอะนะบิ๊กฟุตก็บิ๊กฟุตเถอะ
ถอย
เยอะตายแล้ว
มาเถอะบิ๊กฟุตอะบิ๊กฟุตก็บิ๊กฟุตเถอะ
อ้าวอ้าว
บิ๊กฟุตก็บิ๊กฟุตเถอะ
อ้าว ปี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 
เฮ้ย no นี่คือรถบินนะครับ เดี๋ยวรถบิน รถบินแล้ว บินแล้ว
เอาแล้วนี่ผมมา speed ครับ speed 100
ล้มล้มตีลังกา
โอ้วันขึ้นเลยอะ
รถกำลังบินเลยนะพี่แทนไม่คิดจะชนเหรอ รถเป็นอะไรอ่ะ
ขอตายได้ไหมเนี่ย
มานี่เดินเดินเดินตามนี่เดินเดินตามสีนี่มาเดินตามสีมา
เย้
ทำไมเหรอ
เดินตามมาให้ทันนะ
แหวก
ทันไหมทันไหม
ไม่ทันไม่ทัน
โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มาเดินตามมาดิมานี่ทางนี้หันมาข้างหลัง มาให้ใกล้ๆ ทันไหมทันไหม
ทัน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 
เอ้ยจะไปไหนกันลงมาก่อนมาให้รถชนก่อน
เฮ้ยขอวาร์ปลงไปข้างล่างก่อน
ได้ไม่ยอมลงมาใช่ไหมอย่างนี้มันต้องเอาปืนไร้แรงโน้มถ่วง
เออ
ยิง
ไหนอะ น้องถ่วงน้องถ่วงเถอะ
เฮ้ยรถใหญ่รถใหญ่
เดี๋ยวผมจะไปถึงก่อนคุณสัน พี่แทนมาครั้งนี้ชนแบบแฟร์ๆมา ชนแบบแฟร์
แฟแฟ เดี๋ยวพี่เอารถก่อน
ๆขับไปทางนู้นทำไมเนี่ย
ยังไงแหละ
เดี๋ยวคงต้องจบ part นี้ไปก่อนนะเพราะมันจะคลิปมันจะยาวเกินไปโอ้นะครับเดี๋ยวก็พบกัน part ที่2นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยเร็วบ๊ายบาย
ปูม